สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกหก ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ จากการที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดสาขานิวยอร์กเผยแพร่ตัวเลขคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อประจำเดือนตุลาคมที่บ่งชี้ว่าผู้บริโภคสหรัฐมีการปรับลดตัวเลขดังกล่าวในระยะ หนึ่ง ปีและ ห้า ปีข้างหน้าจากระดับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ทั้งนี้นะคะหากตัวเลขออกมาชะลอตัวลงหรือต่ำกว่าคาดการณ์จะเป็นข้อมูลสนับสนุนมุมมองต่อแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหลังจากนี้ ขณะที่นักวิเคราะห์บางส่วนนะคะชี้ว่าตัวเลข ซี พี ไอ พื้นฐานอาจขยายตัวมากกว่าที่คาดการณ์ซึ่งจะส่งผลให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดยังคงส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวต่อการดำเนินนโยบายการเงินเพื่อควบคุมเงินเฟ้อให้กลับสู่ระดับเป้าหมาย ด้านสถานการณ์สงครามในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยังคงยืดเยื้อ ตลาดมองว่าไม่น่าจะลุกลามไปสู่ภูมิภาค ภาพรวมเงินบาทระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบห้าจุดเก้าหกศูนย์ ถึง สามสิบหกจุดหนึ่งสามสาม บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกหก อ้างอิงราคาของวันที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ สอง เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกหก ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สามหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาท ห้าสิบสอง สตางค์ ขายออก สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ สรุปรวมนะคะของวันที่ สิบสี่ ราคาเป็นบวกไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม และพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ